โดนโดนมาแล้วมันอยู่มันอยู่ มันโดน โดนแล้ว โดนโดนมันโดน
ก็ขอสวัสดี ผู้รับชมทุกท่านนะครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้พลหาเช้ากินค่ำ มาออกทริป อ่างเก็บน้ำแม่มอก ก็ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับบรรยากาศตอนเช้าก็จะ ดีเลยแหละ เดี๋ยวไปตามชมกันครับว่าจะมีผลงาน กระสูบ ชะโดกันไหม นะครับตอนเช้า เดี๋ยวเราไปหากระสูบกันก่อน ไป อยู่แล้วมันได้กับหมวดซอกแซกเลย
นี่นี่แหละ
อยู่แถวเนี้ย เป็นร้าน อืมขึ้นแล้วเนาะ เจอขณะนักรอห้องแล้วจะไปล้อไป มาถ้าฟังหมุนจะค่อยๆเล่นเนี่ย มีตัวมันมาฉบ นี่ไล่ไอ้มาวะ หันว่ะหันน้ำบนบนว่ะ กระสูบเพอ นั่นนะ ฮันโนฮันโน โดนว่ะ มันต้องเจออย่างนี้หนึ่ง มันกันล่อแหม อืมไล่มา กระสูบปะเนี่ยตัวใหญ่ด้วย รอมาหน่อย จึก จึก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  เบาบะเท่าฟัดเฮง อยู่แล้ว หมุนมาหมุนมานั่นแหละกระสุบอะ ตึงไว้ตึงไว้หมุนมา กระสุบมึงบะเท่าวัดแหงโดนแล้วเดี๋ยว มันเป็นฝูงบักแล้วกระสุบคู่ครับ มาวุ่นแต่เช้าโดนก็โดนทั้งคู่ตัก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  ตัก ตักเลยน้องตักตัก โดนกันแต่เช้าอีกแล้ว โยหนึ่งโพนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวปล่อยเลยปล่อยเลย นี่ ไอ้ว้าวุ่นแล้วกันเลยทีเดียว ปลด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 เดี๋ยวเอาไม่เอาไม่มีอีกมันมีอีก ปลาครู่ปลาครู่ครับ ไฟก็สวยหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ขายลงมา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแตะกันเรือกระสูบอะ มันจะกระเด้งพอให้ถือไว้เนี่ย นี่ <laughs> ถ้ามันแตะเรือมาแต่มันกระเด้งกันนั่นนะ ซับเสียไม่ใช่มันสะโดอยู่
ตกใจ
<laughs> ม้วนมากระสูบอะ เด็กใหม่เพิ่งเคยเจอกระสูบ
แต่ตรงนี้ปวดปาก
อืม
แต่ตรงนี้ปวดปาก
นี่เดี๋ยวดูตัวนึงตัวนึง มาคลิปครูไหนวะอ่ะ นี่กระสูบกระสูบกระชูบกระชูบตั้งแต่เช้าครับบรรยากาศมันสวย นี่ กระสูบกระสูบ
โอ้เดี๋ยวคิดอ่ะ
เดี๋ยวรอโยปลดก่อนครับจะตีพร้อมกันอีก กระสูบ คลิปปักล่างน้อง คลิปปักล่างเออ อุ้ยอุ้ย มา มาปอกิปเปอร์ นี่เออ กระสูบคู่ทูโทน แจ่มแจ่มไปเลย ปลาแก้วล่องเต็มเลยนะ อืม ไปเรื่อยๆเล็งชะโดพอกัน แม่แต่ปลาแก้วล่องแต่แต่ว่าแถวนี้ โอ้โหหลุด เย้ย โอ้โห ยังไงเลย เรือมากระโดกูตื่นหมด ไปโยมึงสตาร์ทไปหาติ้งเอ็มส่งมาในกระสุบมันขึ้นดีไปจ้องกระสุบกันก่อน เดี๋ยวจะพลาดโอกาสเช้า ถ้ามันขึ้นเนี่ยกะ ดับเลย ออกมามันจะขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อืมจัดการเหมือนกันดู บัตรยากพอก่อน จะโดเปล่าวะ มันตัน
ไม่ว่าพูดเลย
บ่ฮู้เหมือนกัน ปุ่นก็ขึ้น ปุ่น ปุ่นตะกี้ละ นั่นนะ ปล่อยมัน เราไปตามมันมันตื่นปลากระสูบ ชะโดปะ นี่ อู้ เจึก <laughs> เจึกก่อนเจึกก่อน มันฟูเขาก็เจึกก่อนถ้าตีใส่ให้มันอะ โดนโดนกูว่าแล้วมันดูมันอยู่มันอยู่ สูบ ตีเจึกไปเจึกไปมันลอยนี่เป็นฝูงเลยมันหันตัวปะ โดดโดด
เออ
ใจเย็นใจเย็น โดนไปแล้ว ใส่สวย ใส่สวย
โลชิบหายเลยโอ้ยกูซื้อใหม่เลย เดี๋ยวซื้อมึง น่าโมโหเนาะ
รอมันมันก็ขึ้นขึ้นไปหาจริง
เวลาเราลองดีดเนาะ เออ
วิดีโอคนไทยอยู่ปะโอเคได้บ้างแหละ สูบฝูง สูบฝูง นี่ ใสสวยครับ กระสูบกระสูบ จัดจ้านจัดจ้านเลยเดี๋ยวเรามาขึ้นอีก ไปชมต่อ โยโย โอ้โหกูฟูอยู่ก่อนโอ้โหหมดโดน โดนแล้วโย โดนแล้วโดนอีกแล้วโอ้ยครับตีไม่ถึงนะครับ ตีไม่ถึงเลยนะโอ้แต่ไซส์สวยเลย
ตัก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 
เจ๊กเจ๊กรอมันหน่อย ตีไม่ถึง
ตักว่า
วิ่งมันไปเลยครับ เดี๋ยวดูดูเต็มคอไหม เสร็จผม ตีไม่ค่อยถึงมันครับเจ๊กเจ๊กรอมันหน่อย
โอ้ยเอ้ย
เหมือนเนาะก็อย่าขึ้นให้ตีให้รอบเนาะดูเนาะ
เมินตั้งกับ กิโลเอาแบบ ใจแม่งเอ้ย
ต้องนิ่งๆที่กระสุน
กว่าจะขึ้นกับเขาจะตีจะโอ้ยสิ่งว่ะ แล้วเราบอกเอาพี่นกก่อนนะ เอาไว้บน
เบาเบาไอ้หนู ในล้วงเนี่ยมันเชียวกระสุน
อุ้ย
นี่ สายสวยครับ กระสุกกระสุ โอเค ชมตัวต่อไป
อืม
ไอ้สัตว์เอ้ยกูไปถึงเที่ยเลยวะ
หนีกูติ๊กติ๊กว่ะ
คือมึงยอดติดกัน จะขึ้นนี่ไปถึงนี่ แต่ไป โดนครับโดนอย่างเงี้ยโดนโดนครับโดนอย่างเงี้ยโดน
โดน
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 โดนไอโยกระโดนโดนคู่ปลาคู่ครับโดนโดนกัดแบบนี้ก็มัน
โดน โดน
เบาเบา ไอ้น้อง ตีถึงเป็นโดนอืมไฟสวยซะด้วยกันดี
มึง
เต็มปากเต็มปากโดน
มันหลุดนะ
ยกยกเลยกินเต็มปากอะ อย่าให้มันถูกเรือมันจะตั้ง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 ละ
เร็วเร็วเร็วอยู่นั่นนี่
ขึ้นต่อขึ้นต่อ นี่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 เอาโย
เอาพอกันพอกัน
เอาเอาปลดเอง กำลังขึ้นต่อเราต้องรีบทำ เราต้องรีบทำเราต้องรีบทำ
นาทีน้ำเดือด
โดนโดนอย่างนี้ก็โดนจะ ครับ โดนสิครับ โดนสิครับขึ้นแบบนี้ ใช้ดีเลย ดีเลยครับผม โยก เท่เกิน ครีมกับคลิปเปอร์หน่อยโย
มี gripper อยู่ในถัง โอน
เข้าไปเอาไอ้ใจ เอาไอ้ตัวไอ้ในใจ นี่โดนอีกเช่นเคยครับ กระสูบ กระสูบฝูงแม่มอก มันสิครับอย่างนี้บันเทิง เก็มๆไปเลย
ไม่ก็
ลองพอ
คุณ
กำลังกัดฟ้องอยู่ที่อยากตีไปก่อนละ ไอ้อย่างนกเหมือน นกนั่งเหี้ยอะไรมันเป็นฝูงเหรอ
แล้วก็นก
นกที่แม่
อ๋อ
มันหลอกกูชิบหายเลยว่ะนก อืม นู่นเดี๋ยว เฮ้ยตาม เฮ้ย เพิ่นสมุด อืม โอ้จะโดนได้ นี่หลุดพอดี เฮ้ย โอ้ยประสบความสำเร็จสักทีครับชะโดวันนี้ เหนื่อยเหลือเกินเดี๋ยวให้ดูเหยื่อเดี๋ยวให้ดูเหยื่อ ตามมาแม่งสะใจมาก
เห็นไหมครับทุกคนข้างหลัง
นี่ เพนซิลชะโดจัมโบ้นะครับของน้าเชน เดี๋ยวดม ชมไซปลากัน โอ้ จิบยามเย็นอีกตามเคย น่าจะสอง นี่ครับ ไซนี้ วิ่งมากัดหัวเรือ ทีแรกผมเห็นตามมาผมก็เลยรอมันนิด คว้า เรียบร้อยเลยครับสับไปสองทีสามที เดี๋ยว ไปดูตัวต่อไปจะมีผลงานไหม โอเคครับ ครับก็พอได้สนุก พอได้มันอยู่นะครับกระสูบแล้วก็ชะโด ผลงานก็จะมี ชะโดหนึ่งแล้วก็กระสูบอีกสิบกว่าตัวนะครับยังไงผมก็ฝากช่องหาเช้ากินค่ำด้วยนะครับทั้งเพจแล้วก็ เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับยังไงผมก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับโอเคครับ